สวัสดีครับช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วนะครับ นี่ก็ยิงระแนงนะครับ ยิงของกะแล้วเด้อนี่ครับ นี่เอามาเบิ่งครับ มาเบิ่ง ของกะแล้วของกะลงมานะครับ พ่อเป็นผู้ตัดให้ทางล่าง นี่ งามบ่ครับ นี่ครับ หลังจากยิงระแนงเราก็สิมายิง ฟังพุ่นภายในยิงนะครับ ตอนบ่ายนะครับ ฟังพุ่น นี่ ฟังพุ่นก็สิมายิง โต๊ะว่างกัน กระถางดอกไม้ครับ เดี๋ยว นี่เดี๋ยวย่างให้เบิ่ง พี่ปุ้ยอัน ทาสี รองพื้นนะครับ สีรองพื้น โอ้ ส่ำนี่ก็งามแล้วครับนี่ผมว่า แต่ยามย่างเหยียบมันแล้วมันสีดำ <laughs> นี่รองพื้นไว้ซื้อเด้อครับนี่ ไปเบิ่งว่า โอ้ สีขาว แต่สีแท้เพิ่นได้เอาเพิ่นได้อันนั้นเด้อครับ เพิ่นหาสีอยู่ครับ ว่าสิเอาสีใด ตอนนี้ เอ้า ไปเบิ่งว่าเราได้จักหลังแล้วครับ นี่ นี่ครับ หลังที่สองที่เพิ่นรองพื้นนะครับ นี่โอ้เอา กิ๊บเลยครับบ่มีหม่องฟิวเลย หลังที่สามพวน ย่างเหยียบเลยป่ะนี่ เหยียบใส่ เหยียบเลยติ ติ นี่ปุ้ยทาเลยครับ กิ้งกิ้งกิ้งอยู่นี่แหละครับ เอาตั้งเครื่องมือสี่หลัง โอ้ เดี๋ยวมัดมือตีหาหลัง เย่ โอ้ นี่นะครับเราไปกินข้าวเที่ยงนะครับบัดนี้ พระเจ้าก็ไม่แจกของแจกกันพูน หมดมือแล้วครับแจกแต่เช้าฮอดเที่ยงมับ นี่ครับ แนวแก้แดดเฮา บักส้มจี๊ด คักก็บักนาวเลยครับ บักส้มอันนี้ กินเข้าไปแล้วเว้ย หลับตาเลยครับพุ่นเบิ่ง ไปเบิ่งกันครับไปเบิ่งกัน ครับนี่มาเบิ่งพี่นัทเฮ็ดอิหยังให้กินบ่ครับมื้อนี้
นี่ปลาไปยัง
แกงไก่ครับ ฮะ
แกงอ่อมไก่
อ่อมไก่ว่าซั่นครับนี่ครับ เดี๋ยวผมเอา
หมด
ฮะ
หมด
ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ โอ้ อร่อยครับ ไปไปเอา กินข้าว
ไปหลายๆตักไปแค่นั้นล่ะ
เต็มถ้วยแล้วครับนี่ นี่ครับ ไป นี่เอา มาแม่ปุ้ยไปหาล้างมือ เดี๋ยวไปเอาของหวานกัน
ไหนมา
นี่ครับ
ใครเหมารถตู้มาร้านเราลุง ผู้ใดเหมารถตู้มาหนุ่ม
ขอบคุณครับ ไอ้ปุ้ยไปเอาอันทอดปลาในกับอันนั้นอยู่โต๊ะ โอ้หัวคือเป็นจั่งซั้น หัวภาษาเลยนี่
ผู้ใดเหมารถตู้มาหาเรา
ผู้ใดมาพุ่นครับ ครับ นี่แหละครับ คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พักร้อน